สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องถึง ป้าแตนลุงพล แห่งบ้านกกอกนะคะ นิยายเรื่องนี้ก็ยาวนานมากเลยนะคะ อันที่จริง วันที่ลุงพลไปทำบุญ ที่มีคนร้องไห้เห็นป้าแตนมาพูดวันนี้ อันที่จริงก็ไม่ไม่เข้าใจว่าเขาร้องไห้ทำไมป้าป้าก็ดูดูคลิปอยู่อะ เขาไปกลัวใครเห็นเห็นสามีก็ถือ ไม้ถือ อะไรขึ้นมา มารับ ร้องไห้อะไรเขาคุยกับ เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี เขาคงจะปั่นละมั้ง จะมีเรื่องอะไรคนเขาไปทำบุญกันก็ สางเขียวร้องไห้ สางเขียวสางเขียวร้องไห้เมื่อไหร่สางเขียวไม่รู้เป็น จิตคิดไปเอง คนเนาะคนอันที่จริงนะคนบ้านเดียวกันเนาะ คนในหมู่บ้านเดียวกันเคยคนเคยคุยกันแล้วมันไม่ได้คุยกัน ไปเห็นคนนอก คนนอกมันก็อยู่นอกหมู่บ้านเนาะอันที่จริงนะ ถ้าเข้าใจนะก็เข้ามาคุยกันได้เขาก็คงจะให้อภัยกันเนาะ ต่อไปถ้าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็จะได้ มองหน้ากันให้มันสนิทหน่อย คนทางนอกมันเป็นคนนอกหมู่บ้านเขามาปั่นเราจะไปเชื่ออะไรเขา ถ้ากฎหมายถ้าลุงพลผิดก็ ก็ผิดนะเนาะเราก็รอตำรวจเขาจัดการ จะไปเชื่อคนนอกทำไมให้มันปั่น ไปอิจฉาริษยากันทำไมตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ อยู่กันมาอีกไม่นานเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว จินตนาการไปนู่นไปนี่ สร้างปู่พญานาคปู่พญานาคก็หาแม่เจ็บขาก็หาว่าเป็นเพราะพญานาคมันจิตมันคิดไปอะไรมันแปลกนะสางเขียวนี่ พูดถึงว่าป้ากระดูตั้งแต่ข่าวตอน ตอนที่ทูบปักหัวนั่นแหละ สางเขียวก็ออกมาวุ่นวายร้องโอ๊ยตะพนตะพน ทำอะไรก็ไม่มาปรึกษาทำอะไร อะไรมาโทษตะพล อันที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ไม่มันก็ไม่ได้ มองความจริงใจมันก็มีน้อย มาก เนี่ยนะปวดหัวจริงๆเราจะหาเพื่อนแท้นี่ก็ยากอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นลุงพลนะ ถ้าป้าเป็นลุงพลนะไม่อยู่แล้วหมู่บ้านนั้น ย้ายหมู่บ้านไปอยู่นู่น บ้านพ่อบ้านแม่ แต่แกก็ คงจะไม่ย้ายไปไหนแล้วเนาะเพราะแกได้สร้างพญานงพญานาคทำอยู่ ถ้าเป็นป้าถ้าเรื่องมันสงบไอ้นู่นไอ้นี่นะ ป้าก็ไม่อยู่แล้วไปแล้ว ไม่รู้อะไรกันนักหนา พูดถึงว่าถ้ามันหมด ปล่อยวางไม่จองเวรจองกรรมกัน อย่างคนเมืองพงเมืองเพชรไม่จองเวรจองกรรมต่างคนต่างอยู่มัน เรื่องอะไรมันผิดมันถูกก็ให้กฎหมายก็ทำตามไปก็ไม่ต้องมา มาด่ามาว่ามาอะไรกัน ดูมันมองดูว่าโอ้โหคนเรามันเป็นอย่างนี้นี่เองคนไทย มันเจ้าคิดเจ้าแค้นอาฆาตไร้สาระ วันนี้ลุงพลก็ไปนู่นสทส กกตูม สถานีตำรวจกกตูมอะไรนะ คงเรื่องพญานาคเรื่องอะไรนะวันนี้ เมื่อคืนนี้ป้าแตนก็ไปจับเขียดจับกบ ไอ้เรื่อง YouTube ที่เขาจากไปเข้ามาเขาก็กลับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปคิดอะไรมากเลย ใครจะมาอยู่ อะไร ยาวไกล เดี๋ยวคอนเทนต์มันหมดไปมันก็ต้องเปลี่ยนไป เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวป้าอ้อมลงไป หมดโควิดจากอังกฤษ เรียบร้อย ได้วัคซีนสองเข็มเหตุการณ์ปกติเดี๋ยวจะไปนอนที่หมู่บ้านกกอก จะไปทำคลิปแทน YouTube เก่าที่หายไปคนใหม่มาคนเก่าออกมันก็เรื่องปกติ เขาก็ไปพูดอะไรอยู่บ้านทำคอนเทนต์อยู่บ้านเขาก็ได้ ตามภาษาเราก็อย่าไปซีเรียส คนหมู่มากอยู่กันมันก็มีเรื่องนิดๆหน่อยๆก็อย่าไปถือสากันเล็กๆน้อยๆ อันที่จริงนะไอ้พวกพวก YouTube บางคนที่คิดมาก เครียดมากอะไร มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเก็บมาคิดเล็กๆน้อยๆทำไมไม่เข้าใจลุงพลเขามั่งแล้ว เขามีเรื่อง เยอะแยะใส่สมองเรื่อง ลงขึ้นศาลตำรวจตำรวจ ปัญหาก็มีท่วมหัวอยู่แล้ว ก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเรามั่งอะ ถ้าเป็นเราเป็นลุงพลป้าแตนปัญหาท่วมหัวนะ แค่นั้นก็เครียดแล้วจะไปคิดเล็กคิดน้อยอะไรกับเขาคอนเทนต์ก็ทำไปหน้าหมู่บ้านอะอันที่จริงนะคนที่ที่ป้าดู YouTube นะป้าไม่ได้ไปสนใจดูลุงพลนะ ไม่ต้องไป ก็ถ่ายแกมั่งแต่คือว่าที่ไม่สนใจคือถ้าเธอถ่ายในหมู่บ้านถ่าย ถ่ายแถวพญานาคถ่ายแถวพูดคุยกันธรรมดาป้าก็ดูนั่นแหละดูว่าเออ เป็นยังไงมั่งอะไรมั่ง เขาอยู่กันดีไหมเขากระตุ้มหุ้มห่อกันไหมอะไรเงี้ยก็ดูแบบนั้นอ่ะไม่ต้องจำเป็นจะไปต้องไปตามลุงพลหรอกคอนเทนต์นั่นอ่ะไม่ต้องไปเต้นไปตามป้าแตนหรอกอย่างเมเดย์ก็ไปตามป้าแตนลุงพลนั่น โอ้ยเขาเป็นคนจิตใจดีเขาก็ไปคอยช่วยเนาะเขา ไปช่วยเหลือเรื่อง ทำ YouTube ทำคลิปยังไง แล้วเขาก็คนหนึ่งขับคนหนึ่งก็ไปซื้อของซื้ออะไรก็ปล่อยเขาไปเถิด ถ้าเราอยากให้ลุงพลป้าแตนเขามั่งมีเราก็ต้องช่วยกันอย่างนั้นคนละไม้คนละมือใครถนัดอะไรก็ช่วย อย่าไป คิด นิดคิดหน่อยเลย ถ้าเราอยู่รอบนอกได้เราช่วยว่าเออใครมาจะมาทำร้ายกฎหมายมันเป็นยังไงเราก็ทำตามไปนั่นนะดูว่า กฎหมายบ้านเมืองคือทำเป็นยังไงอย่ามารังแกกันแค่นั้นเอง ก็ช่วยกันไปคนละไม้ละมือ ในคนอยู่เมืองนอกคนอะไรที่เขาส่งอาหารไปเขาก็คิด อยากให้ทุกคนก็ตุ้มหุ้มห่อกันนะไม่อยากให้ไปไหนเขาก็ช่วยบริจาคนู่นนู่นนี่ให้อยู่ เขาก็คิดไปอย่างนั้น ต่างคนก็ถนัดกันก็อยู่คนละแบบ ช่วยไปคนละแบบ เป็นหูเป็นตาให้กัน เราต้องเข้าใจมันเขาก็มีปัญหาเยอะ นะ จริงๆแล้วก็อยากจะให้ป้าแตน ลุงพลพูดขายชามาสเตอร์พีซกับรูทีนแซดบ่อยๆเพราะว่าสองสอง สองยี่ห้อนี้ก็คอยช่วยเหลือ ช่วยคนละก็พูดธรรมดาแต่เราอย่าไปโฆษณาเกินจริง ก็อยากให้อย่าไป ไอ้นั่นเลยคนเก่าคนไปคนมาก็อย่าไปคิดว่าไอ้อย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเขาอยู่นานแล้วค่าใช้จ่ายอะไรเขาก็อยู่เขาก็ต้องไปบ้านไปช่องกลับมาเดี๋ยวก็กลับ ทุกวันนี้กับ YouTube ก็ถึงกลับกันไปช่อง YouTube ก็โหยัดตุดตายนะนี่ขี่ช่องไปแล้วนะ แค่คนในหมู่บ้าน แค่แค่ถ้าคนไปกันกลับกันหมดใน YouTube แค่คนในหมู่บ้านกกอก ถ้าเขามาทำอะไรคอนเทนต์อะไรกันบ้างหน้าหมู่บ้านลุงพลโอ้ก็เยอะแยะตอนนี้ก็มีป้าคำใสเพิ่มขึ้นมา ป้าคำใสเปิด YouTube ดีนะชอบเนี่ย แกก็จะได้ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าก็ยังแปลกใจเมื่อก่อนทำไมแกไม่เปิดถ้าป้าอยู่แถวนั้นนานป้าก็เปิดไปแล้ว มาอยู่เมืองนอก อันที่จริงคอนเทนต์มาหน้าบ้านลุงพลนี่ไม่ได้ต้องลงทุนอะไรเลยถ่ายนู่นถ่ายนี่คนก็เข้าไปดู ยังไงก็เอาใจช่วยทุกๆคนนะคะกับคนในหมู่บ้านกกอก ให้รักสามัคคีกัน อย่าไปคิดจองเวรจองกรรมกันเลย ชีวิต ไม่แน่นอน นะคะ รักกันไว้เถิด ป้าอ้อมอยู่เมืองอังกฤษก็เอาใจช่วยอยู่ ก็เห็นคนอังกฤษก็เป็น เอฟ ซี ลุงพลหลายคนอยู่นะ วันนี้ขอให้ พูดถึงว่าเรื่องพญานาคเรื่องอะไรก็ ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี เรื่องทุกเรื่องที่ขึ้นลงขึ้นศาลของลุงพลก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี เป็นกำลังใจให้กับ YouTube ทุกคน ก็มีหลายช่องมีหลายช่องนะที่ดีดีทุกหลายช่องอยู่ ก็ชอบดีดูอยู่นะ ช่อง แม่ผู้ใหญ่ช่อง ผู้ช่วย ผู้ช่วยแทน ช่องเมเดช่อง ลุงมนช่องในโพธิช่องแอนชาแนลชาแนลแอนชาแนลก็ดีนะเขาก็ช่วยเก็บฝาดนู่นให้มันสะอาดสะอ้านเนาะ อันที่จริงน่าจะทำคอนเทนต์ YouTube ทุกคนนะทำคอนเทนต์นะเก็บ เศษขยะรอบบ้านลุงพลนะบอกลุงพลอันไหนไม่ใช้เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งขยะนะเคลียร์ให้รถขนเอาไปหนุนไปทิ้ง ถ้าเราเสียดายของนะของมันก็จะแน่นเต็มบ้านอยู่นะ อันไหนไม่ใช้อะไรก็เอาออกไปมันจะได้ โล่งหูโล่งตา เคลียร์ไปให้รอบๆให้มันงามให้มันสะอาดสะอ้านคนไปคนมา ทำคอนเทนต์เก็บรอบบ้าน ทำให้มันสะอาดสะอ้าน อย่าไปเสียดายข้าวของมากเสียดายนะของเต็มบ้านไม่มีที่อยู่นะ มอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้างนะไม่ใช้ก็ ขายเป็นเศษเหล็กไปนู่น ไม่งั้นก็ทำโรงทำอะไรที่เก็บของให้มันเป็นเรื่องเป็นราว จะได้ไม่รก ตอนนั้นตอนนี้ลุงพลไม่เหมือนเดิมแล้วนะลุงพลเป็นคนสาธารณะนะคนดูอยู่ ก็ ทำให้มันเรียบร้อยพูดจาก็ไม่ต้องอย่าพูดเล่นเยอะ ก็เป็นกำลังใจให้พูดเล่นเยอะนะมันไม่ใช่ จริงๆมันมองมันไม่นั่นไง แบบลุงพลก็ต้องพูดดีพูด ดีจาดีนั่นแหละเป็นอะไรที่ดี พูดเล่นพูดโจ๊กมากก็อย่าเป็นมันมันมองดูมันไม่ไม่สวยงาม นี่ก็เป็นกำลังใจ ให้นะคนที่คิดร้าย ก็ขอให้แพ้ภัยไป จริงๆแล้วนะ ตัวป้าอ้อมเองนะ อีอันไหนที่มันยกฟ้องไปนะคนมันจ้องจะจับผิดอันนี้จริงนี่อยากให้ฟ้องกลับเลย เพราะไอ้คนนี้แม่ง กล่าวหาคนนู้นกล่าวหาคนนี้อยากจัดหนักจริงๆแต่ทนายสมเกียรติ ไม่ทำอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือความคิดของป้าป้าก็อยากจะให้จัด จัดให้หนัก งั้นมันไม่กลัวสักทีเนาะ พูดถึงว่า เราไม่ทำมันก็ไม่กลัว เรายอมมันก็ยิ่งเหยียบ ก็ต้องสู้มึงคนเรามันก็ต้องฮึดสู้มึง ไม่ใช่ให้เขาทำอยู่ข้างเดียว อันนี้ก็พูดไปแต่ก็แล้วแต่จะคิดจะทำอะไรก็ขอให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย นะคะ ตอนนี้ป้าคำใสมี มี YouTube เลยเดี๋ยวป้าคำใสจัด เดี๋ยวให้ป้าสำ ป้าคำใสเป็นทหารเอก ยืน หน้าตายืนหน้าบ้านเลย ใครมาด่ากลับ คนคนไหนด่ามาด่ากลับเลยป้าคำใสบอกจัด เก็บฝาดหน้าบ้านให้เรียบร้อยเลยป้าคำใส อันไหนไม่ดีมาเข้าบ้านป้าคำใสฝาดไปให้หมดให้ป้าคำใสฝาดไปให้หมด นะคะ เอาใจช่วยนะคะ คนเราถ้าไม่ผิดมาโดนเขาใส่ร้ายมาเป็น มาให้มันเป็นแพะรับบาปนี่มันก็ไม่คือเนาะ ก็ขอนะอีกไม่กี่วันแล้ววันที่สิบเอ็ดก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง ว่าจะเป็นยังไงต่อ นะคะก็ขอให้ทุกคนรักกันนะคนในหมู่บ้านกกอก คนที่ ไปคบกับคนหมู่บ้านต่างถิ่นก็ ขอให้คิดได้เร็วๆเด้อ เอาใจช่วยนะคะทุกคน กับป้าอ้อม นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ